สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับช่างเสือนะครับมีทริคนะครับทีเด็ดนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ สำหรับนะครับบ้านของเพื่อนๆนะครับ หรือห้องเพื่อนๆก็ตามนะครับ ที่แต่เดิมเนี่ยนะครับ ติดวอลเปเปอร์มาไม่ว่าเราจะไปซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านนะครับ แล้วเขาเนี่ยแถมด้วยการติดวอลเปเปอร์มาให้นะครับคราวนี้พอเวลาผ่านไปใช่ไหมครับวอลเปเปอร์มันก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้ว จะเอาก็เริ่มเปื่อยเริ่มปริเริ่มแตกนู่นนี่นั่นนะครับฉีกขาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องการที่จะ ทำให้มันดูดีใหม่ ก็คือลอกวอลเปเปอร์ออกก่อนแล้วก็ทาสีใช่ไหมครับคราวนี้ครับช่างเสือที่ช่างเสืออยากเน้นเลยก็คือในส่วนของ พื้นผิวหลังจากที่เราลอกวอลเปเปอร์เสร็จนะครับอันนี้มาดูตัวอย่างผนังของจริงกันเลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างครับสำหรับเป็นห้องคอนโดนะครับ ก็คือผนังเดิมเนี่ยติดวอลเปเปอร์ไว้นะครับจะเห็นว่านะครับพอเราลอกวอลเปเปอร์ออกเสร็จปุ๊บนะครับถามว่าวิธีการลอกยังไง อันนี้ช่างเสือสอนไว้หลายคลิปแล้วก็ค่อยไปตามดูย้อนหลังกัน แต่วันนี้คือมาดูว่าเฮ้ย เนี่ยครับผนังครับ หลังจากเราลอกวอลเปเปอร์เสร็จแล้วจะเห็นว่าเป็นไงครับ หยาบเลยนะครับอย่างเงี้ย หยาบมั่งเรียบมั่งหยาบมั่งเรียบมั่งนะครับ ดูแล้วเนี่ย ไม่สวยงามเลย นะครับ ถามว่าเราจะแก้ไขยังไง ถ้าเราทาสีไปปุ๊บโดยที่พื้นผิวเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเห็นความหยาบอยู่ คือห้องไม่สวยงามอ่ะ คือบางทีเราเห็นแล้วมันไม่สบายใจหาวิธีแก้ยังไงนะครับช่างเสือเคยบอกว่านะครับ การแก้ไขก็คือใช้วัสดุฉาบบางในการฉาบ นะครับ ก็คือวัสดุฉาบบางเนี่ยก็คือจะปรับพื้นผิวนะครับ ที่มันหยาบพวกนี้นะครับ ให้มันดูเรียบขึ้นนะครับ ให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ เราเห็นแล้วเราประทับใจและเห็นแล้วเราอยากที่จะอยู่ห้องนะครับทีนี้ครับวัสดุฉาบบางนะครับช่างเสือเคยบอกไปแล้วว่า มันมีด้วยกันหลายประเภทนะครับ เป็นแบบโพลิเมอร์นะครับ ผสมซีเมนต์เป็นแบบซีเมนต์ผสมน้ำหรือเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ แต่วันนี้ครับสิ่งที่ช่างเสือจะ อะไรเอามานำเสนอก็คือในส่วนของ วัสดุ skim แบบสำเร็จรูปสำเร็จรูปเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยดูนี่เลยนะครับ ก็คือเป็นถังครับ เป็นถังพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เปิดถังมาปุ๊บตักปุ๊บฉาบปั๊บ จบง่ายนะครับเป็นช่างเสือเป็นคนที่แบบขี้เกียจนะครับ ไม่ชอบผสมน้ำไม่ชอบผสมไปเลย เน้นง่ายเน้นสะดวกนะครับ ก็ใช้เป็นตัวในส่วนของ ตัว 102dcote นะครับ ก็เป็นของ toa เขานะครับ ก็มีด้วยกันหลากหลายแบรนด์หลากหลายแบรนด์นะครับ แบบนี้ก็ลองเลือกดูกันคราวนี้ครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเสือมาแนะนำนะครับ ก็คือมาดูวัสดุก่อนนะครับ วัสดุก็จะมีเกียงนะครับ เกียง 2 อันนะครับ ปกติเลยเกียงนะครับ นะครับทำยังไงนะครับ มาช่างเสือจะสาธิตให้ดูเลยกันนะครับ มาดูในส่วนของข้างในก่อนว่าเป็นยังไงนะครับพอเปิดฝามาปุ๊บนะครับ นี่ครับ นะครับก็จะเห็นว่าเหมือนเป็นแบบ เป็นครีมอ่ะเนี่ยครับอย่างเงี้ย นะครับ นะฮะคือไม่ต้องอะไรเลยครับตักมาครับโหทำงานง่ายมากปุ๊บตัก ป้ายนะครับ ปิดฝาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวอากาศเข้ามันจะแห้งนะครับ เป็นครีมเนาะทำยังไงนะครับ โหแบบมือใหม่ก็ทำได้นะครับก็คือ ตักมานะครับป้าย ตักมาครับ ป้ายตักมาครับ ป้ายแล้วก็ปาดครับให้มันเรียบ เป็นไงครับ ปาดครับให้มันเรียบ นะฮะนะครับปาดให้มันเรียบนะครับ เป็นไงครับดูนะดูผนังนะครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับอย่างนี้ครับนี่คือผนังที่แบบว่า ขรุขระหยาบมากเลยอันนี้เริ่มฉาบแล้ว เป็นไงครับจะเริ่มเรียบแล้ว เป็นไงครับเริ่มเรียบ กับอันนี้หยาบนะอันนี้เริ่มเรียบแล้วนะครับ เนี่ยแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ไม่ยากเลยครับป้ายนะครับ ปาด นะครับ อย่างเงี้ย นี่แค่ช่างเสือก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับมือใหม่เหมือนกันนะครับหัดทำนะครับ เนี่ยครับ เราทำอย่างนี้นะครับประมาณ2รอบนะครับขึ้นอยู่กับว่าพื้นผิวเดิมเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหยาบ มันขรุขระมากน้อยแค่ไหนนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเริ่มแบบดูเรียบแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมาใช้กระดาษทรายขัดรูปอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นครับดูแล้วยากไหมครับ ดูแล้วก็ไม่ยากเลยนะครับเนาะใครๆก็ทำได้เนาะนี่ครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับมือใหม่ก็ค่อยทำไปนะครับนี่ช่างเสือก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ก็ ลองดูครับลองดูนะครับ เป็นไงครับดูแบบ สวยขึ้นเดิมกว่าเดิมเยอะนะฮะ ก็เก็บมาหน่อยครับเก็บมาหน่อย เป็นไงครับ ผนังจากที่แบบหยาบๆนะครับจะดูเรียบขึ้นมาทันทีเลยเที่ยวเดียวเนี่ยอาจจะเห็นยาคูคาอยู่นะครับเราก็ฉาบรอบ2ได้คืออาจจะรอให้แห้งก่อนสักครึ่งวันนะครับแล้วค่อยมาฉาบรอบ2ได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการวิธีปรับผนังบ้านของเราเนี่ยให้มันดูเรียบขึ้นดูสวยขึ้น ไม่ยากเลยนะครับใครๆก็ทำได้แน่นอนนะครับหากใครนะครับสงสัยตรงไหนในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทาสีเองก็ดีหรือ ผลิตภัณฑ์การใช้งานสีก็ดีนะครับสามารถสอบถามช่างเสือเข้ามาได้หลายๆช่องทางเลยช่างเสือเปิด Facebook ด้วยนะชื่อเพจทาสีกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่อง YouTube เนาะชื่อทาสีกันนะครับโอเคยังไงวันนี้นะครับช่างเสือขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม